พี่ซันทำอะไรอะ
ฮะ
ทำไร
นั่ง เฝ้าช่างติดตั้งชั้นวางทีวีให้ลูกค้าจ้า เพราะว่าชั้นวางทีวีตัวนี้เป็นชั้นวางทีวีตัวใหม่ที่ Good Idea Outlet ของเราเนี่ยเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นาน แล้วก็เป็นชั้นวางทีวีรุ่นสุดฮอตที่ลูกค้าของเราเนี่ยชอบสุดๆไปเลยค่ะ อยากรู้ใช่ไหมว่าข้างหลังนี้เรียกว่าชั้นวางทีวีรุ่นอะไร เดี๋ยวซันจะบอกให้ค่ะ ชั้นวางทีวีตัวนี้เป็นชั้นวางทีวีรุ่นบุ๊กขนาดเท่าไหร่นะพี่อ้น
2.2 เมตร
ขนาด 2.2 เมตรนั่นเองค่ะ ตัวนี้ความพิเศษก็คือเป็นรุ่น LIMITED นะคะ เพราะหน้าบานมาพร้อมสีขาวสุดมินิมอลช่วยให้บ้านของเราเนี่ยดูสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อ ไปดูงานติดตั้งข้างหลังเลย
Baby, you don't know.
ถ้าเพื่อนๆสนใจต้องการสั่งซื้อชั้นวางทีวีตัวนี้นะคะ ก็ทักแชทไปหาแอดมินของเราได้เลย แล้วคุณจะได้ชั้นวางทีวีที่สวยถูกใจเอาไปตกแต่งห้องนั่งเล่น เหมือนลูกค้าคนนี้ของเราอย่างแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย แล้วถ้าอยากให้ซันพาไปดูงานติดตั้งตัวไหนอีก สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้โพสต์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวซันจะพาไปดูอย่างแน่นอน